สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดที่กองทัพอิสราเอลยังคงปฏิบัติการทางทหารเพื่อกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายให้สิ้นซากให้ได้ ส่วนกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นก็ยังมีการโจมตีตอบโต้สวนกลับอิสราเอลบ้างเช่นกัน ทั้งเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องเสียหายยับเยิน และเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลปฏิบัติการทางทหารในฉนวนกาซากำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องปลิดชีพทำลายฐานจนทำให้เสียหายยับเยินพังราบพนาศูนย์และรถแมคโครของกองทัพอิสราเอลจ้วงทำลายฐานที่มั่นและจุดซุ่มโจมตีของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสต่ออิสราเอลใส่ไม่ยั้งจัดหนักจัดเต็ม และกองทัพอิสราเอลเผยแพร่คลิปจุดยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่กองทัพอิสราเอลโจมตีได้อย่างแม่นยำโต้แย้งฮามาสที่บอกว่าอิสราเอลโจมตีใส่พลเรือนแบบไม่เลือกปฏิบัติ เหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้นยังคงเป็นเหตุการณ์ชะตาขาดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซานะครับ ที่ยังเหิมเกริมไม่หยุดยังดักเล่นงานทหารอิสราเอลอยู่เหมือนกันนะครับพี่น้อง ที่โผล่หัวขึ้นมาจากใต้ดินสู่บนดินเมื่อไรก็ถูกกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีจนทำให้ดับสยองคาที่หลายครั้งหลายคราด้วยกันนะครับ อย่างฉากการสู้รบแรกนี้ที่เป็นผลงานของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับ ยังคงใช้เครื่องบินรบเทพยิงระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ประกอบเป็นชุดมาร์ค แปดสิบสี่ นะครับ แล้วติดตั้งบนเครื่องบินรบเทพของพวกเขาและนำมาสู่การยิงหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาซัดตึ้มแบบนี้ไปในที่สุดนะครับ ที่เหตุการณ์นี้กองทัพอิสราเอลระบุว่าได้โจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่เมืองนูเซรัตนะครับ ที่ก่อนหน้าเป็นค่ายผู้ลี้ภัยของชาวปาเลสไตน์นะครับ แต่ในเมื่อพบกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเคลื่อนไหวและกบดานในบริเวณดังกล่าวกองทัพอิสราเอลจึงได้มีการประกาศให้ชาวปาเลสไตน์อพยพออกไปก่อนนะครับก่อนที่จะใช้เครื่องบินรบเทพยิงระเบิดเจแดมถล่มใส่ตรงนี้จนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับ ตึกทั้งหลังนะครับ ตึกใหญ่สูงของชาวปาเลสไตน์ที่ไว้ใช้พักอาศัยแต่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้เป็นฐานที่มั่นและใช้ดักเล่นงานทหารอิสราเอลสุดท้ายก็ชะตาขาดทั้งฮามาสและตึกนะครับพี่น้องถูกกองทัพอิสราเอลส่งเจแดมหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏคาดว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่กบดานอยู่ในตึกดังกล่าวนั้น ดับสยองคาตึกจำนวนมากแน่นอนนะครับเตือนไปเต็มๆสักขนาดนั้นตึกใหญ่สูงก็หายวับไปในพริบตาด้วยน้ำมือของเจแดมของกองทัพอิสราเอลที่ถล่มฮามาสซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ยังไม่หมดสักทีนะครับสุดท้ายก็ต้องถล่มแบบนี้เรื่อยไปจนกว่าฮามาสคนสุดท้ายจะหายไปจากแผนที่โลกและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นภาพปฏิบัติการภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลต่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซานะครับที่กองกำลังภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลยังคงโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทั่วฉนวนกาซาโดยมีเป้าหมายเป็นผู้ก่อการร้ายหลายสิบคนนะครับถูกกำจัดทั้งการโจมตีจากกองทัพภาคพื้นดินของอิสราเอลรวมถึงการโจมตีทางอากาศร่วมด้วยช่วยกันนะครับทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับสยองคาตึกจำนวนมากในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาโดยกองทัพอิสราเอลระบุว่าในกองบัญชาการภาคใต้ยังคงปฏิบัติการภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยข่าวกรองและซินเบตเพื่อต่อต้านการก่อการร้ายทั้งฉนวนกาซาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการลดศึกของกีดอนซึ่งในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นกองกำลังอิสราเอลได้รบภาคพื้นดินทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายคนทำลายคลังอาวุธโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและยิฮัดอิสลามปาเลสไตน์ทั้งบนดินและใต้ดินซึ่งกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลปฏิบัติการร่วมกับกองทัพอากาศอิสราเอลที่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีเป้าหมายหลายสิบแห่งทั่วฉนวนกาซานะครับที่มีการโจมตีบริเวณจุดก่อการร้ายโครงสร้างทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเส้นทางอุโมงค์คลังอาวุธและโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับที่รวมด้วยช่วยกันทั้งเครื่องบินรบเทพและกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลนะครับถล่มโจมตีใส่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้ใส่ไม่ยั้งจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับที่กองทัพอิสราเอลพยายามเผยแพร่ออกมานะครับว่าพวกเขาสามารถทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องไม่เคยหยุดหย่อนนะครับที่มีการส่งกองกำลังภาคพื้นดินเข้าไปด้วยเพื่อที่จะมีโอกาสช่วยเหลือตัวประกันที่ถูกฮามาสจับตัวไปนะครับถึงแม้ว่าจะเสี่ยงชีวิตแค่ไหนก็ตามนะครับพี่น้องที่ภารกิจหลักของกองทัพอิสราเอลคือช่วยเหลือตัวประกันทุกคนออกมาให้ได้จากเงื้อมือของฮามาสรวมถึงกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลกให้สิ้นซากให้ได้และส่วนหนึ่งของกองกำลังภาคพื้นดินก็คือเหล่าบรรดารถแมคโครของกองทัพอิสราเอลนะครับที่ปฏิบัติงานคู่กันอย่างต่อเนื่องที่รถแมคโครหรือรถแบ็คโฮของกองทัพอิสราเอลเหล่านี้ร่วมกันถล่มโจมตีตึกฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหรือจ้วงทำลายตึกอาคารของฮามาสนะครับที่อาจจะมีฮามาสดักเล่นงานทหารอิสราเอลอยู่ในตึกเหล่านี้ทำให้กองทัพอิสราเอลไม่ไว้ใจนะครับจึงนำมาสู่การส่งรถแบ็คโฮหรือรถแบ็คโฮเหล่านี้นะครับทำลายตึกของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจนทำให้เสียหายยับเยินพังราบพนาศูนย์ไปในที่สุดนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่รถแมคโครของกองทัพอิสราเอลจ้วงไม่ยั้งเลยทีเดียว ตึกของฮามาสหลายตึกเหลือเกินที่ถูกรถแมคโครทำลายเสียหายยับเยินไม่สามารถให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้เป็นที่ดักโจมตีดักซุ่มยิงทหารอิสราเอลได้ต่อไปนะครับและเป็นการประหยัดระเบิดของกองทัพอิสราเอลด้วยที่ไม่ต้องทำลายตึกด้วยระเบิดเจแดมนะครับแค่มีรถแมคโครมาจ้วงไม่กี่ทีนะครับก็สามารถทำลายตึกฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจะทำให้เป็นผุยผงแบบนี้นะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่รถแมคโครรวมถึงรถปราบดินต่างๆของกองทัพอิสราเอลของหน่วยทหารช่างของอิสราเอลนั้นก็มีผลงานเหมือนกันนะครับตลอดระยะเวลาที่ทำสงครามกับฮามาสมานะครับและทำได้ดีอีกด้วยสามารถทำลายตึกฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยมาแบบนี้และข่าวสุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้เผยแพร่คลิปวิดีโอที่สามารถโจมตีตำแหน่งยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้อย่างแม่นยำนะครับจากการที่ก่อนหน้านี้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจะเคลมว่ากองทัพอิสราเอลโจมตีใส่ประชาชนชาวปาเลสไตน์โดยไม่เลือกปฏิบัติว่าอย่างนั้นนะครับที่ฮามาสใส่ร้ายอิสราเอลอยู่เรื่อยมาและมาวันนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้เผยคลิปวิดีโอว่าพวกเขาโจมตีตรงไหนกันแน่นะครับที่แท้แล้วพวกเขาโจมตีตำแหน่งจุดที่ฮามาสปล่อยจรวดออกมานะครับพี่น้องยิงจรวดใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลจนทำให้จุดปล่อยจรวดดังกล่าวเสียหายยับเยินตามภาพวิดีโอบางส่วนที่ปรากฏนะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุและตั้งข้อสงสัยว่าเคยสงสัยไหมว่ากองทัพอิสราเอลกำหนดการโจมตีอย่างแม่นยำต่อเป้าหมายศัตรูและฐานยิงจรวดได้อย่างไรซึ่งเราจะดูได้จากสิ่งนี้นะครับเป็นมุมมองจากข้างบนท้องฟ้านะครับพี่น้องที่มองทะลุปลุกโปร่งขณะที่มีจรวดของฮามาสปล่อยออกมาและกองทัพอิสราเอลจะเห็นจุดปล่อยจรวดตรงนั้นนะครับและส่งกองทัพอากาศโจมตีตำแหน่งดังกล่าวได้อย่างแม่นยำที่คมชัดเหมือนเลเซอร์เลยทีเดียวนะครับดังนั้นเมื่อเราได้เห็นโฆษณาชวนเชื่อไร้สาระของฮามาสที่ระบุว่ามีการทิ้งระเบิดจากกองทัพอิสราเอลแบบไม่เลือกปฏิบัติเราก็สามารถตรวจพบนะครับได้ว่าฮามาสนั้นโกหกมาตลอดนะครับที่แท้จริงแล้วกองทัพอิสราเอลโจมตีใส่ตำแหน่งของจุดปล่อยจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหรือฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับและถ้ามีประชาชนชาวปาเลสไตน์โดนลูกหลงด้วยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสงครามแบบนี้นะครับที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้ชาวปาเลสไตน์เป็นโล่มนุษย์นะครับที่กองทัพอิสราเอลต้องการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากให้ได้ซึ่งก่อนการโจมตีกองทัพอิสราเอลก็มีการประกาศอพยพประชาชนชาวปาเลสไตน์ออกจากพื้นที่โจมตีก่อนนะครับก่อนที่จะมีการโจมตีใส่ตำแหน่งดังกล่าวไปในที่สุดนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลาเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ